สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
คลิปนี้นะฮะทุกคนผมกับน้องนะครับจะชวนทุกคนนะครับผม <laughs> มากินเมี่ยงปลาเผานะครับ ทุกคนครับ วันนี้มีปลานิล2ตัวเลยนะฮะ เดี๋ยวลองชิมก่อนครับผม จับมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมจากตลาด <laughs>
<laughs> จับมันจากตลาด
เดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มเขาก่อนอร่อยไหม
เป็นไง
น้ำจิ้มไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่เหมือนทำเอง นะ
<laughs> ทำเองต้องอร่อยกว่าอยู่แล้ว
มาครับทุกคนครับ วันนี้กินปลาด้วยกันครับผม เมื่อวานกินแซลมอน วันนี้กินปลานิลครับ
ช่วงนี้กินแต่ปลาเลย
วันนี้ฝนตกไง ปลาออกไง เราต้องกินปลาเยอะๆหน่อย ปลานิลเผาครับผม เนี่ยศอกเขายาวจริงๆ <laughs> หลบอย่างเงี้ยนะศอกยาวเนี่ย ทำไมศอกเจ้าถึงยาวนัก
ปากแตก <laughs> สอบปาก
ปากแตกโดยไม่รู้ตัวเลยเนี่ย มาครับทุกคนครับ
อืม
เผ็ดหนังอ่ะ อร่อยอร่อย หิวด้วยเนี่ย ข้าวเที่ยงไม่ได้กินเลยเนี่ย
อืม
ไปรอปลาทั้ง2ชั่วโมงครับทุกคนสั่งปลาไว้ ต้องเข้าไปเอาในเมือง <laughs> แถวบ้านเราไม่มีใครขายไงช่วงเนี้ย จะไปตลาดนัดก็ตลาดนัดก็นู่นนะบางสีสูบ
ไก่
อันนี้ก็เลยสั่งในเพจ ของกินอุตรดิตถ์นะครับ ให้เขามาส่งเอา ก็เลยนัดเขาไปส่งที่ในเมือง <laughs> น่าเอาต่อเพราะว่าส่งแถวบ้านนี่เขาไม่มานะฮะ ต้องส่งในเขตเมือง มาทันใจ <laughs> ผักกรอบๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ อันนั้นอร่อยดี
แต่อันนี้ติดเผ็ดเหรอ ไม่เนาะอันนี้ยังไม่ได้ชิมเลย จิ้มสองอย่างเลย
อันนั้นอร่อยดี อันนี้ไม่ค่อยอร่อย จืด
นะ
ติดรสจัดไง
อืม
เวลามาเจอ รสไอของคนอื่นมันเลยจืด หิวจัดครับผมหิวจนมือสั่นเลยครับ
โมโหหิว
จะมาโหคนด้วยเนี่ย มาช้า
ไปตลาดมาครับ ฝนตกเลยมาช้า
ไอ
ขับเร็วไม่ได้
เราก็รอ เอาปลานานแล้วมาเจอคนนานอีก ฝนก็ตกทั้งวันวันนี้
ใช่
แต่ตกไม่เยอะเท่าไหร่แต่ตกไม่เยอะ
ออกไปไหนไม่ได้เลย
ตกกวนชาวบ้านอ่ะ
อื้อหือ
บอกแล้วหิว หิวจนสั่นอ่ะ ถ้ามาใช้10 นาทีนะโดนด่าแน่ พอเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วมันมาใช้10 นาทีนี่จะด่าเลยอะ แล้วโทรแล้วทักไปก็บอก ส่งสติ๊กเกอร์เยี่ยมนะเยี่ยมมาอย่างเดียวนะไม่บอกว่าอยู่ไหนอยู่ไหนนะ อร่อย
คำใหญ่มากเลยอ่ะ <laughs> หิว น้ำจิ้มอันนี้เด็ดเนาะ
อืม
หวานหวานหวาน อืม อืมเริ่มเผ็ดละ เงิน ข้าวเย็นไม่กินแล้วครับ
อืม
อิ่มละ
ไม่กินแล้วอันนี้แหละลดน้ำหนัก
ฮะ แล้วอาจจะกินตอนประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
เดี๋ยวคืนนี้ไปงานศพด้วย
เออ
ไปกินร้านหน้างานศพต่อ
อ๋อ
<laughs>
ไปกินกับเขาอีก
ก็เขาเลี้ยงก็กินสิ ไม่เป็นไรหรอก งานศพญาติกัน
ค่อยๆกินก่อน
กินมาเถอะ
กินกันค่อยอู้ไอ เดี๋ยวปลาพุ่ง
หอมเนาะเครื่อง
ชอบใบนะเขาเรียกใบเหรอโหระพาเหรอ ใช่เหรอ
น่าจะ โหระพา <laughs>
อืม
เตรียมไปเยอะครับจะอร่อยนี่ทุกคน
ค่อยๆกินดิ
ไม่ไหวแล้ว เห็นวะ ตัวท้องปลาอร่อยครับทุกคน
มันเยอะ
อีกอย่างเขา ยัดอันนี้
ไอ้
เครื่องเทศเครื่องอันนี้ตะไคร้
ตะไคร้
หอม ท้องมันมาก เอา กิน ตะไคร้เป็นดุ้นเลย
โอ้โห ไข่ปลาไอ้
นี่ ของจริงอร่อย
ไข่ปลา
ไข่ปลา
กับ
นี่ถ้าคนเขาฉลาดเขาจะไม่กลับอย่างนั้นหรอก
ดึงก้างออกเลย
เออโหจะไปกลับเอา ต้อง ลอกเปลือกออกทำไมนี่หยิกไปนี้เลย
ได้ละ อืม
วันนี้แบบ มันจะมุมมามนิดนึงนะทุกคน วันนี้หิวจัด
บทที่หนึ่งละ <laughs> จกเอาจกเอาเลย
ต้องขออภัยกับทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้หิวจัดจริงๆครับ แทบจะด่าคนเลยวันนี้จริง
หิวมาก <laughs> หงุดหงิดเลย
ๆหงุดหงิดมากตั้งแต่ไปเอาของแล้ว
โมโหหิว เละหมดแล้ว
แบบนี้แหละอร่อยดี ไม่ต้องเคี้ยวเยอะ
เฮ้ยปาก
คำใหญ่ๆอย่างนี้อร่อย
อื้อหือ
อื้อหือ
มีก้างเนอะ โทษน้ำจิ้มเลยเหรอ โอ้
อื้อหือ
แสดงว่าหิวแท้ว่ะ
จับใส่จับใส่จับใส่โอ้โหผักเต็มหน้าตักหมดเลย
น้ำจิ้มยศเลยเหมือนขาเลย
อิ่มพอดีเลย อิ่มยัง
อิ่มนะครับ
กินแอปเปิลมาจากไหน5 ลูกไอ้ตลาดนั้นมา
ครับแล้วก็มานั่งกินแอปเปิลแป๊บหนึ่งแล้วพี่เกลไปทักมาบอก
โอเคครับผมอิ่มแล้วก็ เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยว มีก๊กสองอีกอะ <laughs> โอเคครับคลิปนี้นะครับผมกับน้องนะครับก็มากินปลาเผานะครับผมเมี่ยงปลาเผาอร่อยครับผมหิวโหด <laughs> หิวจัด <laughs> ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้ผมและก็น้องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมกับน้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไปพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ขออีกคำสิ
กินหัวแล้ว กัดหัวเลย
หวังใช้เวลาในการกิน
เออ